บ่อน้ำทิพย์วัดภูหงอนไก่บ้านหนองอุดมค่ะ
หน้าแล้งก็น้ำไม่ลด
ใครเหนื่อยๆไม่มี
โอ้ ตักตัวนี้
เสียดายอ่ะ ไม่ได้เอาขวดน้ำมา
หน้าแล้งน้ำก็เต็มเหมือนเดิม
บ่อน้ำนี้มีมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 ครับ ที่น้ำที่มันมีโด่งดังช่วงปี 54 ครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ไอ้ที่ชาวบ้านไปดื่มกินเนี่ยครับ มีความเชื่อยังไงครับ
เรื่องดื่มกินก็ความเชื่อ หรือว่าคนไข้คนป่วยคนเจ็บเขาก็ไปเอามาลงมากินก็หาย
ทุกส่วน โดยจะไปเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจนะครับ ซึ่งก็ได้ประสานไปที่ศูนย์วิทย์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อส่งตัวอย่างน้ำไปตรวจคุณภาพน้ำว่ามีแบคทีเรียหรือไม่มีเชื้อโรค มีสารปนเปื้อนอะไรที่ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้หรือไม่ครับ ซึ่งก็ถ้าส่งตรวจก็จะใช้เวลานะครับ ประมาณ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์ก็จะทราบผลครับ
ครับ
ก็ในพื้นที่ก็จะดูแลให้ความรู้กับชาวบ้าน แล้วก็จะดำเนินการไปเก็บน้ำส่งตรวจที่ทางท่านผู้ช่วยได้ว่าไปคือจะตรวจเราก็จะไปดูแลเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็แนะนำชาวบ้านเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับป้องกันโควิดด้วยครับ
ครับผมครับ
รับทราบว่าถ้าเกิดได้รับอนุญาตอะไรต่าง
ไม่ให้มีการแผ้วถางนะครับ ไปเปิดบุกรุกป่าเพิ่มที่เป็นไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของการใช้งานก็คงไม่เป็นไร แล้วก็
ได้จัดเจ้าหน้าที่ไปนำน้ำไปส่งตรวจนะครับ เพื่อดูว่ามีสิ่งเจือปนหรือสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อการบริโภคของพี่น้องประชาชนหรือไม่นะครับเราก็จะได้มีการทำสื่อหรือป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งนะครับว่าการบริโภคนะครับ ก็ควรจะต้องทำให้ถูกต้อง เช่นไปต้มนะครับ หรือนำไปทำให้สะอาดตามหลักวิชาการนะครับของกรมอนามัยต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ
ครับ มีอะไรจะฝากเตือน